สุดปัง DR.Ally คว้าหนุ่มฮอต PerthTanapon นั่งแท่นพรีเซนเตอร์ DrAllySun คนแรก เปิดตัวแบบปังรับซัมเมอร์สำหรับงาน DrAlly Grand Opening Presenter x Perth โดย DR.Ally ภายใต้การบริหารของแพทย์หญิง พิชญ์อาภา แจ่มจันทร์ และคุณสิริพร Chief Executive Officer บริษัทบ้านแจ่มจันทร์กรุ๊ปจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายแบรนด์ DR.Ally เดินหน้าบุกตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพและผิวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดกับ DrAllySun วิตามินกันแดดแบบกิน Instant Shot Powder ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยให้ผิวสามารถทนแดดได้มากขึ้น ซึ่งภายในงาน DrAlly Grand Opening Presenter x Perth ครั้งนี้ เพิร์ธมาพร้อมกับกิจกรรมสุดพิเศษ ให้เหล่าแฟนคลับที่ได้เข้าร่วมงาน 40 ท่าน ได้ใกล้ชิดกันแบบ Exclusive สุดๆ
วันนี้เป็นไงบ้างครับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยก็ จริง ๆ แบรนด์เราเปิดมาได้ประมาณปีที่แล้วแล้ว แต่วันนี้เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของ
อืม
DR.AllySun ครั้งแรกดีใจมาก ขอบคุณน้องเพิร์ดด้วยนะคะ
อุ๊ยขอบคุณมากครับดีใจมากเป็นเกียรติมากค่รับ
ขอบคุณคะ
ค่ะคุณหมอเอื้อค่ะคุณสมบัติ ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
คือ
มีอะไรยังไงบ้าง
ปกติกันแดดทั่วไปอ่ะมันจะเหมือนหลังคาบ้านทำหน้าที่สะท้อนแดดออกไป DrAllySun จะเป็นกันแดดที่ชนิดรับประทานที่เวลาหลังคาบ้านเวลามันรั่วมีแสงแดดมาถึงผิวมันจะช่วยซ่อมแซมได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เวลา skin barrier เวลาโดนแดดเนี่ยมันไม่ไหม้ด้วย
อืม
อื
ค่ะ
ม
งั้นน้องๆที่ไปตากแดดมาแล้วเงี้ยแล้วคล้ำตัวนี้จะซ่อมได้ไวมากเลยค่ะ
ใช่
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบ
อืม
เหมือนเราที่อยากจะทาครีมถูกไหมคะก็กินเลย
ทาจ้ะ
แต่ยังไง
ไม่ใช่
ง่ายดีครับ
มันก็ง่ายดี
แต่ยัง
แต่จริงๆ
ใช่ไหมคะ
ไงก็ต้องทานะต้อง
แนะนำใช่
อ่า
กินต้องทาด้วย
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันรวมพลัง
จริงๆประสิทธิภาพมันจะ
เสริมกัน
กัน
แตกต่างการทายังไงครับระหว่างกินกับทา
ใช่ ถ้าการกินจะเป็นการช่วยทำให้มี skin barrier และทำให้เวลาหลังคาบ้านรั่วมา UV ทะลุมาจากกันแดดชนิดทามันซ่อมได้ไวนะคะ
อืม
อืมให้
อืม
อยาก
พูดถึงพรีเซนเตอร์ว่าเป็นยังไงบ้างครับทำไมต้องเป็นน้องเพิร์ธ
ทำไมต้องเป็นน้องเพิร์ดก็คือตอนแรกอะ
ครับ
ตั้งใจฟังเวอร์
<laughs>
ตอนแรกนะ คือ DrAlly เราแบรนด์นี้เราเปิดทำเสริมความคลินิกเสริมความงามมายาวนานมากแบบ
ครับ
15 ปี แล้วก็เราก็มีproduct
อือฮึ
ของเราเรื่อยๆ แต่ว่าเรามาทำกิจกรรมเนี่ย เมื่อเมษายนปีที่แล้ว น้องเพิร์ดเป็นคนแรก แล้วเมษาปีนี้ทำไมน้องเพิร์ดจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์ของเราล่ะคะ
นี่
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 อะไรถูกอกถูกใจคะ
ดีใจมากอะ
ถูกมันคือคนแรกเนาะคือมันชอบอยู่แล้ว เพราะว่าตามผลงานน้องตั้งแต่ยุคน้องเออะเห็นมาตั้งแต่เด็กน้อยอะเห็นมาตั้งแต่น้องเป็นเด็กน้อยแล้วก็น้องก็โตขึ้นทุกวัน
โอ้โฮ ครับ
ค่ะ
จนตรงนี้คือแบบ
อือหือ
เป็นแบบ หล่อขนาดนี้แล้วเห็นตั้งแต่แก้มป่องๆอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ใช่ ก็คือติดตามผลงานน้องมา
เออ
ครับ
ก็เลยเลือกน้องตั้งแต่งานครั้งแรกเมื่อเมษายนปีที่แล้ว
อืม
แต่ปีนี้คือมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์เลย
ครับ
แล้วก็จะเป็นต่อไปก็เนาะ
แล้วก็ใช่ แล้วก็ยังไงฝากติดตามนะคะ กิจกรรมที่จะมีตลอดทั้งปีด้วย อันนี้พูดรอเลยเนาะ
อืม
เออ
ฝากติดตามกิจกรรมตลอดทั้งปีนะคะ เราจะมีกิจกรรมกับน้องแน่น ๆ แล้วก็กลางปีเราจะมีงานเปิดที่สามารถให้แฟนคลับเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมกิจกรรมได้มากขึ้น
อืม
อันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ
อ่าเพิร์ธเป็นไงความ
เพิร์ดบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ดีใจมากเลยครับเพราะว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบแบรนด์ที่คุณภาพดีขนาดนี้แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับพวกพี่ๆมากๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับ DrAlly ที่สุดเลยครับ
อ
อืมอ่ะถามืว่าเราดูแลผิวเรายังไงบ้าง
ม
ครับ
กับแสงแดดประเทศไทย
เออเพราะเราต้องทำงานเนาะ
โอ้โฮอย่างช่วงนี้เมษาก็เป็นอะไรที่ร้อนมากๆอย่างผมต้องเจอแสงแดดต้องทำงานกองถ่ายแบบเนี้ยครับอย่างน้อยเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองอะครับหรือว่าแบบผิวพรรณตัวเองนะครับก็อย่างที่เหมือนพวกที่พี่ปูพูดไปว่าเราอาจต้องทาครีมกันแดดแล้วอย่างน้อยเราก็กิน DrAlly เสริมเข้าไปมันก็แบบช่วยทุกอย่างครับ
อืมอันนี้เพิร์ธได้ลองกินแล้วใช่ไหมมีวิธีการกินมันยังไงบ้าง
อร่อยมากครับ
อร่อย
อุ๊ยของอร่อยมาก
มันน่าอร่อยจริงอ่ะ
จริงครับ
วิธีการกินมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮผมทุกเช้าผมก็จะฉีกแล้วก็กินเลย
มันง่ายเนาะ
ง่ายมากครับก็คือแบบเราทากันแดดแล้วก็เสริมอันนี้เข้าไป ผิวขาวใสแน่นอน
นี่ดูรอยยิ้มการัน
นี่
อ่ะอยากให้พี่ปูกับเพิร์ธฝากว่าติดต่อได้ซื้อได้ที่ไหนอะไรยัง
ตี
ได้
ครับ
ไงกับผลิตภัณฑ์
ค่ะก็ยังไงปุ๊กขอฝาก DR.Ally นะคะ แบรนด์นะคะ ได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Shopee Lazada ตอนนี้เราเปิดขายแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางเลยค่ะ ฝากด้วยแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมของเราตลอดทั้งปีที่จะ X กับน้องเพิร์ธด้วย แล้วก็ฝาก DrAllySun นะคะ ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่